เลือกไพ่คุณจะได้รับพรจากพระจันทร์ไหม อาจารย์มีไพ่ให้เลือก3ใบนะคะ 1 2 3 อาจารย์จะนับ1ถึง10แล้วเลือกไพ่กันมาคนละ1ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลือกไพ่เลยค่ะ ใบที่1นะคะ The Star คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาว TikTok ค่ะ ใบที่2ราชินีพระจันทร์ คุณจะได้รับพรจากพระจันทร์ คอมเมนต์ขอพรได้เลยค่ะ ที่คลิปนี้นะคะ หมายเลข3อัศวินไม้เท้า จะมีคนนำงานมาให้คุณค่ะ ดาวจันทร์นั้นเป็นดาวในทางโหราศาสตร์ราศีจักร โคจรราศีละ2วันครึ่ง เป็นดาวที่ควบคุมชาวราศีกรกฎนะคะ มีไพ่ประจำดาวคือราชินีพระจันทร์ค่ะ